สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็จะพามาดูก้านของเวฟร้อย s นะครับ อาการหลวมนะครับ ผมว่า ทำไมควันมันออกเยอะนะครับ นี่ครับลูกสูบก็เป็นลาย ลูกสูบติดนะครับ ตอนจะเป็นนั้นน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับ ลูกก้านนะครับหลวมมากครับ การคอนได้เยอะนะ การโยกได้เยอะ เสียงก็จะดังนะครับ ต้อง ไปให้ลงกลึงอัดเปลี่ยนก้านใหม่นะครับ นี่ครับ เสื้อก็เป็นรอย มันเครื่องแห้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ